ถ้าคุณยังต้องทำงานเพื่อแลกเงินตลอดชีวิต นั่นไม่ใช่อิสรภาพ นั่นคือกับดัก ทุกเช้าเราตื่นมารีบแต่งตัวฝ่ารถติด เพื่อไปทำงานเพื่อแลกเงิน เดือนชนเดือน แต่บางคนกำลังนอนหลับอยู่บนเตียง เงินก็ยังคงเดินเข้าบัญชีเขาทุกวินาที ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่า แต่เพราะเขารู้จักสร้างระบบให้เงินทำงานแทนตัวเอง แล้วคุณล่ะ อยากทำงานตลอดชีวิต หรืออยากให้ชีวิตทำงานเพียงช่วงเดียว แล้วเงินไหลเข้าตลอดไป สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรอยยิ้ม podcast พื้นที่เล็กๆ ที่เราไว้พูดคุยกันเรื่องชีวิต เรื่องการเติบโตและการพัฒนาตัวเองแบบไม่เร่งรีบ เพราะบางทีการมีใครสักคนคอยกระซิบให้เราคิด ก็อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตเราได้เหมือนกันครับ คิดดูดีๆนะ ทุกเช้าเราตื่นมารีบแต่งตัวฝ่ารถติด เพื่อไปทำงานเพื่อแลกเงินเดือน ทั้งที่ในขณะเดียวกัน บางคนกำลังนอนหลับอยู่บนเตียง เงินก็ยังคงเดินเข้าบัญชีเขาทุกวินาที นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่า passive income หรือรายได้ที่ไม่ต้องลงแรงตลอดเวลา รายได้ที่คุณสร้างมันขึ้นมาครั้งเดียว แล้วมันจะทำเงินให้คุณตลอดไป แม้ตอนคุณกินข้าว เที่ยวทะเล หรือนอนหลับอยู่ก็ตาม แต่เดี๋ยวนะ passive income มันไม่ใช่เรื่องใหม่ใช่ไหม ก็เห็นพูดกันทุกที่ แต่ทำไมคนส่วนใหญ่ไม่มีคำตอบมีคำเดียวครับ เพราะคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจวิธีสร้างระบบ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบไม่กัก เล่าให้เหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อน ว่า passive income ที่แท้จริงมันสร้างยังไง มันไม่ใช่แค่ลงทุนหรือปล่อยเช่าบ้าน แต่มันคือวิธีคิดและระบบที่คุณออกแบบเองได้ เราจะเริ่มกันที่เรื่องของวอร์เรน บัฟเฟตต์ทุกคนรู้ว่าเขาคือคนที่รวยที่สุดคนหนึ่งของโลก แต่รู้ไหมว่าเขาเริ่มลงทุนตั้งแต่ สิบเอ็ด ขวบ และตั้งแต่วันนั้นเขาก็ไม่เคยใช้เวลาทำงานเพื่อแลกเงินแบบคนทั่วไปเลย เขาไม่รวยจากการทำงานหนัก แต่รวยจากการทำให้เงินทำงานแทนเขา สิ่งแรกที่บัฟเฟตต์ทำคือ เขาไม่ใช้เงินซื้อของ แต่เขาใช้เงินซื้อสิ่งที่สร้างเงิน เช่น หุ้นของบริษัทดีๆ และเขาบอกว่าจงหาเงินจากสิ่งที่ทำเงินให้คุณ แม้ตอนคุณนอนหลับ แล้วทำยังไงถึงจะไปถึงจุดนั้นคำตอบคือ คุณต้องสร้างระบบ และระบบนี้ต้องตอบคำถาม สาม ข้อ ข้อ หนึ่ง มันสร้างมูลค่าให้คนอื่นได้ไหม ข้อ สอง มันทำงานได้เองไหม โดยที่ไม่ต้องให้คุณอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา ข้อ สาม มันขยายผลได้ไหม คือไม่ใช่แค่ทำครั้งเดียวแล้วจบ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ สมมุติคุณชอบเขียน ถ้าคุณเขียนหนังสือแล้วขายแค่เล่มเดียวจบ คุณเหนื่อยครั้งเดียวได้เงินครั้งเดียว แต่มันไม่ใช่ passive แต่ถ้าคุณเอาหนังสือไปวางขายบนแพลตฟอร์มเช่น Amazon หรือ เอ็ม อี บี Market แล้วมันขายได้อัตโนมัติทุกเดือน นั่นแหละ คุณกำลังเข้าสู่ระบบรายได้แบบ Passive หรือถ้าคุณถนัดสอน คุณอาจเหนื่อยหนึ่งครั้งในการทำวิดีโอคอร์ส แต่พออัปโหลดขึ้น Skillshare หรือ YouTube คอร์สของคุณจะทำเงินให้อัตโนมัติตลอดชีวิต แม้คุณไปเที่ยวอยู่มาลดีฟก็ตาม เอาล่ะ มาดูตัวอย่างคนไทยบ้าง ผมขอเล่าเรื่องของคุณเจ อดีตวิศวกรที่เบื่องานประจำ และผันตัวเป็นยูทูบเบอร์สายรีวิวของใช้บ้านๆ แรก ๆ มีคนดูแค่ สิบ คน แต่คุณเจไม่หยุด เขาทำคลิปขึ้นเรื่อยๆ แล้วใส่ลิงก์ Affiliate ของสินค้าไว้ใต้คลิป ใครกดซื้อคุณเจได้เงิน ทำคลิปครั้งเดียวได้เงินทุกเดือน เดือนหนึ่งได้หลักหมื่นหลักแสน ทั้งที่ตัวเขาไม่ได้อยู่หน้ากล้องแล้วด้วยซ้ำ เพราะมีระบบทีมมาช่วยตัดต่อทำ เอส อี โอ ทำช่องโตอัตโนมัติ เห็นไหม นี่คือ passive income จากความถนัดบวกกับระบบ ทีนี้มาถึงคำถามใหญ่ แล้วเราจะเริ่มยังไง ผมสรุปให้แบบ step by step เลยนะ หนึ่ง. สำรวจตัวเองก่อน คุณมีความรู้ความถนัดหรือประสบการณ์อะไรบ้าง เช่น พูดเก่ง ทำอาหารเก่ง สอนเด็กเก่ง เล่นหุ้นเป็น สอง. หาวิธีแปลงสิ่งนั้นให้กลายเป็นระบบสร้างมูลค่า เช่น ทำวิดีโอ ทำ podcast เขียนบทความ ทำเว็บ ลงคอร์ส สาม. ออกแบบให้มันทำงานอัตโนมัติ เช่น ใช้ YouTube ให้ระบบแนะนำคลิปแทน ใช้ Shopify ให้ระบบขายของแทนคุณ หรือใช้แพลตฟอร์มให้ระบบจ่ายเงินแทนคุณ สี่. ขยายผล เมื่อคุณมีหนึ่งระบบที่ทำงานแล้ว อย่าหยุด สร้างเพิ่มอีก เช่น ถ้ามีคอร์สหนึ่งก็ทำคอร์สสองคอร์สสามถ้ามีวิดีโอเดียวก็ทำ playlist ถ้ามีสินค้าเดียวก็เพิ่มแบบใหม่ ห้า. ยืดหยุ่นและปรับตามกระแส ไม่มีระบบไหนอยู่ได้ตลอด คุณต้องฟังเสียงลูกค้า อัปเดตสื่อ อัปเดตเนื้อหา แต่ไม่ต้องเริ่มใหม่ทุกครั้ง แค่ปรับปรุงระบบเดิม และที่สำคัญสุด อย่าคิดว่าต้องมีทุนก่อนถึงจะเริ่มได้ คุณแค่ต้องมีไอเดียและมีความเข้าใจในระบบจำไว้นะ เงินเดือนที่คุณได้ทุกเดือน มันเป็นรายได้แบบ Active คุณหยุดทำคือคุณหยุดได้เงิน แต่ถ้าคุณสร้างระบบดีๆ สักระบบ มันจะทำเงินให้คุณทุกเดือน โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย คุณไม่ต้องรอรวย แต่คุณต้องเริ่มสร้างระบบตั้งแต่วันนี้ และถ้าเริ่มได้เร็วพอ คุณจะค้นพบว่าจริง ๆ แล้ว การหาเงินตอนหลับ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ สรุปส่งท้ายในแบบรอยยิ้ม podcast ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ต้องทำงานหนักทุกวัน แต่คือชีวิตที่คุณมีระบบที่ทำงานให้คุณ ในวันที่คุณอยากพัก เพราะอิสรภาพไม่ได้อยู่ที่เราหาเงินเก่ง แต่อยู่ที่เราจัดระบบให้เงินหาเราได้เก่งกว่าเดิม ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องรอยยิ้ม podcast เพื่อเป็นเพื่อนคิดและเป็นพลังใจให้กันต่อในทุกๆตอน สวัสดีครับ